ผู้ชมด้วยขออภัยด้วยกับคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่า อืม แค่เป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แบบไม่ได้นี่จริงนะครับ โอเคมากันต่อ อ่ะ ครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ทำการไอ้นี่ไปนะครับ อ่ะ แพ้ไม่รู้กี่รอบแล้ว ตอนเนี้ย ผมได้ทำการปลดล็อก เอ่อ บทบาทใหม่และบทบาทผู้ทำนาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย spy อยากเป็นมากเลย spy เนี่ย กูอยากเป็นมากเลย โอเค ผู้ทำนาย บัตรผู้ทำนายหน่อยครับ ข้อมูลปลดปะสำเร็จภารกิจทั้งหมดจะได้รับชัยชนะคุณสามารถทำการตรวจสอบที่อยู่อ่ะตรวจสอบ ที่เพื่อรู้บทบาทของคนอื่น แต่ละตอนที่ตรวจสอบต้องรักษาระยะห่างกับอีกฝ่าย ฝ่ายระยะหนึ่งในเกม ในหนึ่งตาท่านจะตรวจสอบได้มากที่สุดสามครั้ง เป็นอ่ะ ง่ายๆเลยนะ เป็นลูกเรือที่สืบสวนหา หาตัวแฝงนะครับ ง่ายๆเลย คุกกี้รางวัลคุกกี้ what the hell คุกกี้มันช่วยอะไรได้วะ เนี่ยฝ่ายลูกเรือ อย่าบอกนะ ผู้ร้ายก็คือ อ้าว spy กูเป็นผู้ร้าย ชิบหายแล้ว เพราะฉะนั้นผมอยากเป็น เป็นสายลับ เป็นนายกก็ได้ ไม่ไม่ไม่ผมไม่อยากเป็นนายก ไป ไปเล่นกันเถอะ อืม คนเล่นน้อยสุดก็คือ ข้อความเท่านั้น ธรรมดา ขอเล่นก็แล้วกัน คนเล่นน้อยมาก โอเคกำลังจับคู่นอนแป๊บ
เสียเลย
เออ
เอาเอาเอาก็ติดก็ติด
อืมเฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
ก็เรียกก็ติดเอาเอาเปล่า
ไปแล้ว ตุนมึกไปแล้วตุนมึกโอเคไปกันต่อ
บ้านเมียบ้านไม่มือตา
โอเค คราวนี้เรา วิ
เออเออกูเห็นแล้วพันแอนก็อย่าพันก็ติ๊ก
โอ้ย กูยังไม่ได้เปลี่ยนเหี้ยอะไรเลย ว้าว โอ้โห
มีไหมตัวผู้
เปิดมากูจะเป็นผู้ทำลาย
อยากได้ตัวผู้
หาตัวแฝง
เอ้ไม่เอาปลาปลาอ้อนนั่นหน้าว่าทองละลายเห็นเกว่าเหมือนว่าจองตัวผู้ตัวนึงเกว่าได้เอาเอาได้ตัวก็ได้เกว่า
โอเค โอเคผมต้องไป
เกเห็นว่าเออเรารักแม่จริงอะนะแต่ว่าเราช่วงวิดีโอไปให้เกเรได้ปะนั้นนะ
ไปนี่ก่อนนะครับ ผมสามารถตรวจสอบได้ครับ โอเค ผมจะตรวจร่างกาย
เออ นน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 ไอ้พอมึงไอ้พอมึงไปเอาถ้าถ้าว่านั้นถ้าว่าเอามาได้นะไอ้พอมึงไปเอามา
สามสิบหกองศา
เดี๋ยวไปนายตาเอง
ว้าว
ฝากนนเดียวก่อนเดี๋ยวยาลงไปเอา
คนหน้าตาดี เจอศพนางฟ้าที่เหงา
ตัว
เจอศพที่ไหนอะ
ตัวตาไหนอ่ะ
เพื่อน เจอศพที่ไหน ที่ไหนเพื่อน
เออ เดี๋ยวไปเห็นไปเอาไปเห็นมารถไฟ
ที่ไหนกูปิดไมค์ละ โรงอาหาร กูอยู่ห้อง
ฮะ
สีชมพูทำครับ เออ ขอบคุณมากเลย
เออ
ขอบคุณมากเลยที่มึง
เดี๋ยวยาก็ไปนี่นี่
มึงเข้าข้างกู ขอบคุณมาก ฉันโดดท่อไหม ไอเชี่ยมึง มึงเป็น
เล่นจริงนะไม่ใช่เล่นเล่นเอาตัวผู้นะ
มึงเป็นฆาตกรชัวร์เลย สีขาวเป็นหมอ อื้อหือ แม่งกูดูอย่างเงี้ยแล้วกันยังไงเป็นก็เป็นหนอ ฉันโดดท่อมาเห็นพอดีอ๋อเขาเป็นวิศวกรนึกว่าเป็นฆาตกร
นี่จัดการลาว จัดการลาว
โอเค ผมไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับโหวตไม่รู้โอ
เป็นดังโชค แม่ง้เดียว
พัดลมยักษ์ผัดเศร้าผม ผมจนหล่อตัวใจ
นนบอกพองแปวมานะ
โอเค
ฝากคนเดียวก่อนเดี๋ยวไปเห็นตรงกลางไม่ให้
ใครจะตอบเหมือนผมใครจะ โอเค คราวนี้ไม่มีใครรู้ นางฟ้าที่เหงากูจะดูนะครับ เสียใจด้วย
อุ้ยแล้วไม่งั้นเขาเขาเดินเอาเท้าเลย
ไม่มีแค่จุดอดออก คำคำอีกแล้ว โอเค ตอกบัตรชิบหายแล้วนี่คือการนรกจริงๆของผม นี่คือนรกจริงๆเลยครับ
นอนไปก่อนต้องคอไปก่อน
ตอกบัตรอือหือ ออกซิเจน ออกซิเจนกู ออกซิเจน ออกซิเจน
เออนั่นแกนี่นะมันได้กับยามาไป
อืม ห้าสามสองศูนย์ห้า ห้าสามสองศูนย์ อ้าว อ้าว กูเสร็จละ
เอาตัวผู้นะตัวผู้
เงี้ย เงี้ย เงี้ย
เอาเหลือท่านตัวผู้พี่มันว่าเมย์ไปคนลาวบอกเราถ้าเมย์ไปคนอื่นเราเม็ดเล็กเท้าอีตังเดียว
ไม่ไม่ไม่
เอา
ก็อยากเอานี่
ยายยังไม่ไปกันเดียวกันเลย
เฮ้ย
ยาวันที่สิบเจ็ดกันยาหมอ มานนมาอัน ถ้ามานนมาอันยาไปส่ง
อยากกับแมว
ต้องหาผู้น่าสงสัยก่อน ผู้ต้องสงสัย
น้ำตกกินข้าวอยู่ไหมลูก
ฮะ กลับกลับ
อ่าขนมลูกอ่ะ
ตรงไหนวะ อ๋อ เดินไป
อ่าขนมปัง
โอเค
เอ๊ะไม่ใช่ตู้เย็นของนี่ เออแค่นี้แหละลูกกลับ
ไอเชี่ย
มันไม่หมันลาย
ศพ ที่หล่อเจอ โอ้โห ตายไปสองคน เดี๋ยวนะ ตาย ตาย ตายไปสามคนละ โอเคครับ เจอศพที่ไหนครับ ฉันเจอศพสีม่วงที่ห้องควบคุมหลัก
อ่าตัวยันช่วยอ่ะโคมตัวตามดังจังหวะ
บ้าน
นั่นเลยช่วยแต่นี่เนี่ย ไอ้ปันยอก็ติ๊กเลยอ่ะ
เมื่อไหร่ดามานะเหมียวกัน
อืม
โอเค ไม่มีนี่เลย คุณเจอศพที่ไหน มันก็บอกอยู่เนาะ
หน้ามันกลมๆอืมหน้ามันกลมๆ
เทียมนานน่าจะเป็นฆาตกรตอนนี้
เอา ใช่อ่ะ
ไม่ มัน เขาเป็นวิศวกร
แต่ว่า
ไว้ใจใครได้บ้างในนี้ เออว่ะ ไอเหลืองพูดถูก
ตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้โห สิบ
ตัวเท่าตัวสองร้อยอ่ะใหญ่กว่าตัวสองร้อยที่เราซื้ออีก
อ่า
ไก่ต้มปลานี่วันนี้เข้าตั้งหลายตัว
โหวตครับผมไม่รู้ อื้อหือ สีแดงโหวต
ต้มน้ำปลาเข้า
โหวตน้ำตาล สีน้ำตาลโหวตแดง อื้อหือ สรุปคือข้ามครับ เวลาผมเล่นอะไรมันก็ข้ามตลอดอะ บางครั้งก็โหวต โหวตกูตอนนั้นเป็น เป็นหมอผีหมอผีอะไรไม่รู้
แห้ง
โอเค
เห็น
เดี๋ยวค่อยไปตรวจนะครับ
ว่าเอาไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมค่อยไปตรวจสีน้ำตาลครั้งหนึ่ง ใช้ได้สามครั้ง
เอามา
เฮ้ย สีเหลืองน่าสงสัยดี สีเหลืองน่าสงสัยนะเนี่ย อืม ยังไงวะ อ๋อ อ๋อ นี่ไง โอเค เดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบสีน้ำตาลแป๊บ ขอตรวจสอบสีน้ำตาลแป๊บ
ทำน้ำจิ้ม
โอเค คราวนี้ผมจะต้อง เอ้ย โอ้ไม่นะ โอเค
นั่ง
สีเหลืองเป็นแล้วแหละ
ตัวห้าสิบเก้าบาท
ไอเชี่ยเห็นศพต่อหน้าเลย
มันบนใจต้มปลาเนี่ยมันบอก ว่าต้ม ต้มไก่ต้มน้ำปลา มันมีหลักปูน
อือหือ
มัน
โอเค
คือไก่มันไม่ได้ไซส์มันตัวหนึ่ง
สีเหลืองน่าสงสัยผมเห็นอยู่
เก้าขีด มันไม่ได้โล
อื
แปดขีดหรือเก้าขีด
ม ไม่แน่ใจแฮะ
มันไม่ได้ไซส์เขาเขาก็เลยเอามาทำหมู
ถ้าใครมีคนโหวต โอเค รอคนพิมพ์ก่อน
อืม
มึงจะรออีกนานไหม ถ้ากูโหวตข้ามก็จบเลยไหม
กินแต่ผักมัน
ฮะ
เนื้อหมูไม่ค่อยกิน
เอาใส่ตู้เย็นมาไป
แม่งเขาใกล้จะเสร็จอยู่แล้วไอ้สัตว์ เนี่ยทุกคนหมดข้ามหมด
เอาไปทอดให้กินเลย
ข้ามหมดเลย มันต้องมีสักคนหนึ่งในห้าคนเป็นน่ะ กูไม่เป็นนะ
นี่ทำอะไรไหมคะ
ผมไม่เป็นนะ ถ้าพูดคำหยาบนิดนึงก็ขออภัยด้วย เผลอพูดนะครับ โอเค
มากระซ้างหน่อยนี่ว่า
คราวนี้ผมสงสัยสีเหลืองละ
โอ้ยมีตูนมันด้วย
อืม
กินตูนเหรอ
เอ้ย ทำ quest เสร็จให้ได้
เสียวฟันจัง อร่อยเหรอ เสียวฟันไหมเห็นตูน
เอาไว้อันมันเอาไว้หม้อไม่
เออ ไม่เอาออก กินปีกดีกว่า
ไม่ไม่ไม่อย่า
ผักเหรอแม่ นู่นเก้าอี้แม่
ก้าวเราเป็นคนจัด
โอ้ตัวเกือบสองโลนึง
พี่โมยจ้า
ไอ้ยอด
ยิงจ้า
นั่น
ปลาช่อนแล้วว่าได้ตัวนึงไม่ถึงโล
อาจารย์เฮ้ โอ้ยโม
ใครเป็น
กันเลยนี่ก็
เอ้า กูยังไม่รู้เลย
เออ
ไอสัตว์เอ้ย
ยาอะไรกันนะได้แม่ที่จริงก็ต้องงาตื่นคนเดียวก็ได้แต่แม่ก็ต้องการคนเดียว
ดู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 ไอ้เหี้ยตู